เคยสงสัยไหมว่า หัวใจหลักที่ทำให้สมาร์ทโฟน รถยนต์ หรืออุปกรณ์สมาร์ทโฮมต่างๆทำงานได้นั้นมาจากไหน คำตอบส่วนใหญ่มาจากบริษัทเดียว คือ TSMC ผู้ผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลกจากไต้หวัน ความสำคัญของบริษัทนี้อาจกลายเป็นตัวแปรสำคัญในความขัดแย้งระดับโลกได้เลยทีเดียว คำถามใหญ่คือ บริษัทเดียวจะมีอิทธิพลมากพอถึงขั้นหยุดสงครามได้เลยหรือ เรื่องนี้คือหัวใจสำคัญของแนวคิดที่เรียกว่า ทฤษฎีโล่ซิลิคอน Silicon Shield
ทฤษฎีโล่ซิลิคอนนี้มีแกนหลักอยู่ สอง ส่วนที่เข้าใจง่ายๆ คือ หนึ่ง. จีนเองยังต้องพึ่งพาชิปจากไต้หวันอยู่มาก สอง. ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐก็ขาดชิปจากที่นี่ไม่ได้เช่นกัน ตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้ประเทศเหล่านี้ต้องกระโดดเข้ามามีส่วนร่วม หากเกิดความขัดแย้งขึ้นมาจริง ๆ
แล้วบริษัทนี้ก้าวขึ้นมามีความสำคัญระดับโลกขนาดนี้ได้อย่างไร เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นในยุค เจ็ดสิบ เลย ในยุคนั้น รัฐบาลไต้หวัน มีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนประเทศจากที่ทำเกษตรกรรมเป็นหลัก ให้กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมไฮเทค จนมาถึงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด คุณมอริสจาง ก็ได้ก่อตั้ง TSMC ขึ้นมา พร้อมกับโมเดลธุรกิจที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนโลกไปเลย นั่นคือการประกาศตัวว่าเราจะเป็นโรงงานรับจ้างผลิตชิปอย่างเดียว โดยไม่ทำการออกแบบเอง โมเดลนี้มัน work มาก เพราะทำให้บริษัทอื่น ๆ สามารถส่งแบบมาให้ผลิตได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนขโมยแบบ หรือต้องมาแข่งกันเอง โมเดลนี้ทำให้บริษัทโตแบบก้าวกระโดด จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม TSMC ครองส่วนแบ่งตลาดไปแล้วเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เห็นชัดเจนว่า TSMC ไม่ใช่แค่ผู้เล่นรายใหญ่ แต่เรียกได้ว่าผู้ผูกขาดตลาดเลยก็ว่าได้ ด้วยส่วนแบ่งที่สูงถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น ไม่เพียงแต่มีขนาดที่ใหญ่เท่านั้น เรื่องกำไรก็สุดยอดมาก ในปี สองพันยี่สิบสอง บริษัทมีอัตรากำไรสุทธิสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมาก ๆ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการผลิตที่ปกติแล้วกำไรจะไม่สูงขนาดนี้ แต่มาถึงวันนี้ดูเหมือนว่าทฤษฎีโล่ซิลิคอนกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ จนหลายคนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า โล่อันนี้กำลังจะอ่อนแอลงหรือเปล่า ประเด็นร้อนคือเรื่องที่ TSMC เริ่มขยายโรงงานไปตั้งในต่างประเทศ หนึ่ง. มุมมองแรกมองว่ามันจะทำให้โล่อ่อนแอลง เพราะถ้าอเมริกาหรือยุโรปมีโรงงานเป็นของตัวเองแล้ว พวกเขาก็อาจจะพึ่งพาไต้หวันน้อยลง สอง. อีกมุมมองหนึ่งมองว่านี่คือการทูตที่ฉลาดมาก เหมือนเป็นการไปสร้างพันธมิตรให้แข็งแรงขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้ประเทศเหล่านั้น ยิ่งอยากจะเข้ามาปกป้องไต้หวันมากขึ้นไปอีก มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากจากอดีตประธานของ TSMC เองที่บอกว่าจีนจะไม่บุกไต้หวันเพราะเซมิคอนดักเตอร์และจีนก็จะไม่บุกไต้หวันเพราะเซมิคอนดักเตอร์เช่นกัน ถ้าตีความง่ายๆ คือเรื่องชิปอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักในการตัดสินใจ แต่แรงจูงใจจริง ๆ ของจีนอาจมาจากเรื่องชาตินิยม หรือความภาคภูมิใจมากกว่าไม่ใช่เรื่อง business ล้วนๆ อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่แทบทุกคนเห็นตรงกัน นั่นคือถึงแม้ว่า TSMC จะขยายโรงงานไปทั่วโลก แต่ศูนย์กลางเทคโนโลยีชิปที่ล้ำที่สุดรวมถึงระบบนิเวศการผลิตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์บุคลากรหรืออุปกรณ์ต่างๆ ยังคงอยู่ และทำงานอยู่ที่ไต้หวัน ซึ่งนั่นก็ทำให้ไต้หวันยังคงเป็นหัวใจหลักของอุตสาหกรรมนี้แบบที่ไม่มีใครเทียบได้อยู่ดี ข้อมูลในช่องนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลเพื่อประกอบการศึกษาและการเรียนรู้เท่านั้น ไม่ใช่การแนะนำให้ซื้อขายหรือชักชวนให้ลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินใด ๆ